คาเมฮาเม ฮา ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้ก็มาอยู่กับผมบาบูกันในรายการ OPZ TV อยู่กันในเกม Just Cause สามอีกแล้ว <laughs> ก็ครับกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมที่แบบว่าโคตรจะตีบอลนะวันนี้นี่บาบูบอกเลยว่าแหมไปทำอะไรบางอย่างมา <laughs> เห็นไหมครับดูจากสภาพ wingsuit ก็บอกได้แล้วว่ามันเทพขนาดไหน <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะฮะบ่าวบูมไปซื้อเป็นทางด้านของ ดี แอล ซี มานะฮะซึ่งมันคือ ดี แอล ซี ของ Just Cause สาม นะครับที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีอาวุธแบบว่าสุดเท่นะครับแล้วก็มีพาหนะต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะครับนะเดี๋ยวบ่าวบูมก็จะมาแสดงให้แรกันนะครับรับประกันเลยว่ามันสุดยอดทางพลาว <laughs> แล้วบ่าวบูมก็ไปลงเป็นทางด้านของสลิงไร้ขีดจำกัดมาด้วยนี่นี่นี่เป็นยังไง <laughs> บอกเลยไปแบบปีเตอร์ปาร์เกอร์ <laughs> นะฮะก็อย่างที่บอกนะครับว่าตั้งแต่ตอนเริ่มต้นไปก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าบีบูมกับนั้นมันคืออะไรครับนะบ่าวบูมบอกเลยครับมันคือปืนใหม่ของ ดี แอล ซี นะครับชื่อ Eden Spark Eden Spark นะครับซึ่งถือว่าเป็นปืนที่แบบว่าสุดยอดต่างเปล่ามาป๊อกป๊อกเกินจริงครับนะเดี๋ยวขอขอรองก่อนแล้วกันนะขอรองก่อนขอรองก่อนเดี๋ยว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 อ่ามาเลยพี่น้องชาวไทย <laughs> บอกเลยว่าปืนนี่เนี่ยสุดยอดพลังอำนาจ <laughs> ยังกับโกคูเลยโว้ย <laughs> จะสังเกตได้ว่ามุมขวาล่างนะฮะเมื่อทำการยิงเนี่ยมันจะทำการชาร์จนะครับแล้วเมื่อครบร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงจะยิงได้ต่อนะครับแต่ถ้าว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์ปุ๊บปืนมันก็จะหมดไปเองนะครับนะ <laughs> เนี่ยเบานี่เบาเอ้ยรู้สึกแบบว่ากำลังขับขับอยู่แล้วก็ศูนย์สลายไปหรือเปล่า <laughs> คาเบคาเบ นะส่วนปืนที่บ่าวบูมถืออยู่นะฮะรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนกับเป็นปืนบีมนะเวลายิงออกมานี่เลยเนี่ยเย็ดแมวโอ้ยอย่างกับปืนแบบว่าพวกไฮเทคไฮเทคประมาณนั้นเลยไอ้เบาไอ้เบาเย็ดแมวว่าปืนมึงเหรอเอาปืนมึงเอา รุนแรงรุนแรง พันดีเนี่ยมันต้องเข้าไปเกลียนคนข้างในเมืองดีกว่านะจะไปเล่นแบบสุดยอดต่างฟลาว ในแหล่ที่ตีมันมีคนไหมไอ้เบาไอ้ ศูนย์สลายอย่างกับไรบอสเอฟ น้องเศร้าน้องเศร้า รู้สึกไหมรู้สึกว่ามันรู้สึกว่า spark แรงแรงเหลือเกินมันแรง รู้สึกว่ามันเหมือนแบบรู้สึกมันเหมือนกับมีพลังอำนาจอยู่ในมือ ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถต้านทานได้ นี่มันสุดยอดกว่านิวเคลียร์ซะอีกนะเนี่ย แม่ แม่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 มึงเอ้ยรู้สึกว่าของเอ่อ ดี แอล ซี ตัวนี้นะฮะจะมีเป็นทางด้านของรถใหม่จริงๆไม่ใช่รถหรอกนะครับนะบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดประทับใจมากนะครับ <laughs> นั่นก็คือนี่ กันดั้มกันดั้ม <laughs> มาเลยหุ่นยนต์ลูกพ่อ <laughs> โอ้เรียกว่ากันดั้ม <laughs> นี่ โผล่ออกมาแล้วยัดแค่เฮ้ยสุดยอดเลยขึ้นเลยบาบูม แรงแรงแรงแม่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า <laughs> อยู่ในเรื่อง Mobile Suit Gundam เลยนะเนี่ย <laughs> สำหรับไอ้เจ้าตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นะฮะจะมี สำหรับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะฮะจะเห็นได้ว่าเวลาเราชี้ไปที่ object ต่างๆเนี่ยทำไมมันถึงได้ขึ้นแสงนี้นะครับเมื่อเราทำการกดคลิกซ้ายครับนะมันสามารถเด้ดูดมาได้ด้วยนะครับหรือเมื่อเรากดปล่อยครับมันก็จะทำการปล่อย <laughs> มานี่มานี่มันเจ็ดแรง <laughs> แล้วก็เมื่อเราทำการคลิกเมาส์กลางนะครับคลิกเมาส์ตรงลูกกลิ้งนะมันจะทำการชาร์จแล้วก็ปล่อยแล้วก็จะทำให้พวก object รอบๆตัวเรานี่กระเด็นหายไปหมดเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรจะรุนแรงโคตรจะรุนแรง <laughs> ส่วนถ้าเราทำการคลิกขวานะครับก็จะทำการยิงปืนกลอย่างนี้นะฮะก็ตัวเป็น damage ที่แบบว่ารุนแรงมากๆเลยนะครับผมชอบดีนะครับสำหรับตัวหุ่นยนต์นี้ทำมาได้แบบสุดยอดต่างเปล่าเปล่าเผาเกลือเหมือนมันก็จ้า <laughs> มันต้องโดนมันต้องโดนวันนี้มันต้องโดนกำลังขับรถอย่างนี้แหละลูกฮะฮัดโดเฮน ฮัดโดเฮน เฮ้ยมาดิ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 โชว์เร็วเคน ฮัดโดเฮน มันด้วยมัน เจ็ดผม มันนี่มันนี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์หาก็ได้นะ อย่าทำกูเลยไม่ปล่อยกูไปไปเลย มีความสุขมีความสุขที่สุดในโลกเออไหนๆก็ไหนๆนะครับเมื่อกี้ผมเห็นว่าใน map มันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างนะผมก็ไม่ได้ขึ้นไปดูนะครับพอดีว่าลงเสร็จแล้วก็เออในนั้นเลยไหนไหนไหนแหละที่ที่เออนี่แหละมันคืออีเดนอาร์คชิปในก็ขึ้นไปแหละที่ที่ขอกวาดทาเวลก่อนแล้วกันนะกวาดทาเวลไปเลย ไอ้จ้าลังกาเห็นไหมอลังการงานสร้างการโอ้ยเหมือนกับไอ้นั่นแหละมันเหมือนกับยานเหาะของไอ้เรื่องไอ้อเวนเจอร์เลย <laughs> เหมือนเป๊ะเลยศาสตร์ยัดแค่โอ้ยแม่เอ้ยแม่แม่แม่สุดยอดทางเปล่าสุดยอดทางเปล่าเหยียดผมสุดยอดทางเปล่าการ์ดเอ้ยเอาตรงๆจากใจนี่เราเราสามารถพังไอ้ยานที่นี้ได้หรือเปล่า <laughs> แบบว่ายิง อ๋อไม่พื้กันเด็ดแม่ไอ้จ้าละกามาเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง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 มันเกิดอะไรวะมันคืออะไรวะคืออะไรวะเอออย่าด้วยอย่านะอย่ามึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าปลอมมึงอย่ามึงอย่ามึงอย่ามานี่มามานี่มามึง <laughs> อย่างนี้ต้องติดทำการติดทำการติดแล้วก็กดสวิตช์ไฟ ไปเลย <laughs> ไอ้จ้าละกายพวกพี่เป็นไอ้ยิงจังเลยมึงฮะมึงยิงจังเลยมึงยิงจังเลยมึงยิงจังเลยมึงอย่ามึงอย่ากูนี่แหละสุดยอดต่างป่าที่สุดในโลกนั่นแหละติติข้างบนมันมีอะไรมั่งกับในกอเกินไปเลยติติอืมเอาเจ็ดพอมันขึ้นปัดปืนนี่กูไม่เปิดใช้สูตรละกัน <laughs> นี่เป็นยังไงแหม item ใหม่ของบ่าวบูมนะนี่ก็เป็นสูตร jetpack นะครับซึ่งมีเฉพาะ ดี แอล ซี เท่านั้นนะครับที่สามารถโหลดแล้วก็เอามาเล่นได้นะครับนะบ่าวบูมก็ไปทำไปทำการซื้อมาแล้วนะครับก็เลยแบบว่าเออได้ใช้เลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดต่างประเทศจริงๆนะครับซึ่งตัว jetpack ตัวนี้นะฮะสามารถยิงได้ด้วยนะครับเมื่อทำการกดคลิกซ้ายครับเดี๋ยวเดี๋ยวแหละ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 เดี๋ยวหาเป้าก่อนหาเป้าก่อนหาเป้าก่อนเน่เน่เน่มึงละกันเน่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  แหมทุกจอต่างเป้ามาบอกพวก รุนแรงการเจ็ดฟอร์มติ้งดิ่งของติ้งดิ่งติ้งดิ่งไปเลยบาบูไว้ไปเลย อยากเท่อยากเท่ แล้วก็สำหรับสูตรตัวนี้นะฮะเมื่อเราทำการกดตัว F ครับน่าหยัดฟอร์ม เราสามารถทำการยิงจรวดได้ด้วยนะครับตื้อๆไปเลยที่แบบว่าจุดยอดต่างเปล่าจริงๆได้ได้ได้ นี่แหละอาวุธที่ข้ากูควร ได้ความรู้สึกนี้มันก็ให้ความอารมณ์เหมือนกับไอรอนแมนเหมือนกันนะเออเป็นไอรอนแมนที่แบบว่าไม่มีชุดเกราะ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยติดใจออกซิเจนหายใจครับ ผมว่าเราถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาถล่มเมืองไงล่ะ การมีพลังอำนาจมันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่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 ดูซะก่อนนี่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  นี่นี่ พลังอำนาจ เออเหยียดฟอร์มเหยียดแม่เว้ยมาเตเตปีเปรตเอาละจุดต้นไม้ มีชุดสูทอย่างดีแต่ฝีมือห่วยแต่นี่ก็แบบว่าช่วยไม่ได้นะเอ้ยเอาไม่บูมเอาไม่เอาไม่อุ้ยจาลังกาจาลังกาวัวตั้งเปตรงนี้นี่วัวตั้งเป ไอ้น้องมอ น้องมอ น้องเคยแบบว่ายืนอยู่แล้วก็สูญสลาย เอ้ยมึงจะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน สูญสลายกลายเป็นสเต็กตั้งแต่มึง นี่กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกับมันคือโดรนเนี่ยผมลองเลยที่ว่าโดรนเวลาถ้าเราเอามามันเป็นยังไงผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะครับไหนๆก็ไหนๆลองในคลิปนี้เลยละกันเฮ้ยบ่าวไอ้ส่งมาตีเหยียดผม ยัดแค่ ยัดแค่อย่างเท่เป็นยังไงเป็นยังไงโอ้โห มีโดรนกันเหยียดผม แล้วเราสามารถบังคับโดรนได้ยังไงบ้างเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ยัดแค่มึงไปอย่างนี้เลยล่ะอ๋อ ยิงมันเลยน้องยิงมันยิงมัน พลังอำนาจพลังอำนาจไปไปเลยไปเลยโดนไปเลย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 น้องไปเลยไปเลยเห็นไหมเป้าหมายวัวตรงนั้นไอ้วัววัวน้องยิงวัว กวาดล่างกวาดล่าง โดรนตัวนี้เนี่ยถือว่าขี้โกงพอสมควรเลยนะครับสำหรับโดรนแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นภัยอันตรายต่อเราได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นนี่ระเบิดไปตั้งแต่บึง ไม่ทำเป็นนอนทำเป็นนอนมึงทำเป็นนอนมึงทำเป็นนอนมึงทำ กูลากใส่แม่งเลย รู้สึกว่าผมเหมือนจะไปเจออะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นกูเล่นหมดเลยแล้วกันนะวันนี้เออเป็นทางด้านของซีนี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้เฮ้มันเป็นเรือใหม่ครับเรือใหม่เป็นเรือใหม่ของ ดี แอล ซี นี่เนี่ยผมลองเลยติว่ามันจะสุดยอดทางเปล่าขนาดไหน <laughs> ลงมาเฮ้ยลงมา ในก้อเลติติดและเป็นขวัญตาอืมไอ้เจ้าลังกาเหยียดไปมาต้านขาดโอ้ โห ไอ้สัตว์โคตรเท่ ยับเท่เหี้ย โอ้ยโอ้ โอ้ มาแล้วมึงก็เด็กมึงมามึงมา ยิงไปเลย พลังอำนาจพลังอำนาจ มึงมึงมึงไปได้มึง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 ตุ้ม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  มีความสุขเว้ยโอ้โหดูครับดูดู speed เรามานะเห็นไหมล่างซ้ายคือมันลดน้อยมากเลยครับคือเราสามารถ boost ได้แบบโคตรนานแล้วเมื่อเราปล่อยมันก็คือมันจะ reboot กลับเลยครับไม่ต้องว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโกงพอสมควรเลย <laughs> ดี แอล ซี นี่มันสุดยอดจริงๆโอเคครับก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ว่ามาชมมาแรใหม่ ไรก็ตามแต่สามารถเล่นได้ในรายการ OPZ TV และ Channel นะครับในวันนี้ผมบาบูก็มาทำการลอง ดี แอล ซี ใหม่ <laughs> ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดตาลีบันเยี่ย <laughs> ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะให้บาบูมเนี่ยลง mod เป็นทางด้านของ mod อะไรก็สามารถ request กันมาได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับแต่ว่ามันมี mod ที่ว่าจริงๆนะครับบาบูมก็จะมาลงแล้วก็ให้แรกกันอย่างแน่นอนนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าจัดคอร์สนี่ก็จะทำไปเรื่อยๆเหมือนกับ GTA นะเออแต่สำหรับ part ต่อไปนี้น่าจะเป็น GTA ไม่ก็ Watch Dogs สองก็น่าจะไม่เลว <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับนะก็สำหรับใครที่ว่ามากดไลค์กดติดตามบาบูก็ต้องขอขอบคุณขอบเจยขอบคุณ thank you นะจุดนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมบาบูมแล้วก็เดียวซีสุดเทพก็ต้องลากันไปก่อน <laughs> ไว้เจอคลิปหน้าครับ bye bye กับพ่อโอ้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 